สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูตีนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ วันนี้ครูตีก็มีคลิปเฉลยแบบฝึกหัด coding นะครับ 5 นะครับ เป็นแบบฝึกหัดที่ครูตีได้ให้นักเรียนทำนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับครูตีจะมาเฉลยแบบฝึกหัด ตัวของ coding นะครับจำนวน 5 ข้อนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปวิดีโอกันเลยครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่ 40 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเฉลยแบบฝึกหัด coding นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ภาพระบายสีนะครับ ตามชุดคำสั่ง coding นะครับ อันนี้ครูตีทบทวนให้นะครับ เป็นตัวอย่างในคลิป วิดีโอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ coding นะครับจำนวน 5 ข้อที่ครูตีได้ให้นักเรียนทำนะครับ เดี๋ยวไปดูโจทย์ข้อที่ 1 กันเลยครับ อันนี้เป็นโจทย์ข้อที่ 1 นะครับ ชุดคำสั่งมีทั้งหมด 1 ชุดคำสั่งนะครับ คือ แรงเงานะครับ ไปทางด้านขวานะครับ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็แรงเงานะครับ แล้วก็เดินไปทางขวา 1 ครั้งนะครับ แล้วก็แรงเงานะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่า ตัวของ ภาพนะครับ ที่ระบายสีตามชุดคำสั่ง coding นะครับ จะออกมาเป็นภาพอะไรนะครับ มาดูเฉลยโจทย์ข้อที่ 1 นะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพ ดังภาพที่ปรากฏนะครับ อันนี้ก็จะได้ตัวของเริ่มต้นก็ทำการแรงเงานะครับ ที่รูปดาวก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เดินไปทางขวา 2 ช่องนะครับ แล้วก็ระบาย ทึบนะครับ สี่เหลี่ยมทึบที่ช่องที่ 3 นะครับ แล้วก็ช่องที่ 4 นะครับ ดังภาพนะครับ ถ้านักเรียนคนไหนที่แรงเงาไม่ถูกต้องนะครับ ระบายสีไม่ถูกต้องก็ให้ปรับแก้นะครับ แล้วก็ ดูตัวเฉลยนะครับ แล้วก็ระบายตามตัวอย่างได้เลยครับ มาดูโจทย์ข้อที่2นะครับ ทำการแรงเงานะครับแล้วก็เดินไปทางขวานะครับ3ครั้งนะครับ แล้วก็แรงเงานะครับ แล้วก็ เดินลงล่างนะครับแล้วก็เดินไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็แรงเงานะครับแล้วก็เดินไปทางซ้าย อีก1ครั้งแล้วก็แรงเงานะครับ เดี๋ยวไปชมว่าภาพที่ได้นะครับตามชุดคำสั่งทั้ง2ชุดเนี่ยเกิดเป็นภาพอะไรนะครับ มาดูโจทย์ข้อที่2นะครับภาพที่ได้ก็ ดัง ตัวเฉลยเลยนะครับก็จะเริ่มการแรงเงาที่จุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็เดินไป ทางขวานะครับ3ครั้งนะครับแล้วก็แรงเงาที่ตาราง ช่องที่4ด้านบนนะครับแล้วก็ลงล่างไปทาง ซ้ายนะครับแล้วก็ แรงเงานะครับ ตรงตารางช่องที่3นะครับแล้วก็เดินไปทางซ้ายนะครับแล้วก็แรงเงา ตรงตารางช่องที่1นะครับแถวที่2นะครับ มาดูโจทย์ข้อที่3นะครับ ก็เดินไปทางขวานะครับ แล้วก็แรงเงาทั้งหมด3ช่องนะครับ แล้วก็ เคลื่อนที่ลงล่างนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะครับแล้วก็แรงเงาอีก2ช่องนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพนะครับว่า เมื่อแรงเงาแล้วจะเกิดเป็นภาพอะไรนะครับ ข้อ3นะครับภาพที่ได้ก็คือเป็น ตัวของ สี่เหลี่ยมแรงเงานะครับ ช่องตารางที่2นะครับ3และ4นะครับแถวด้านบนนะครับ แล้วก็ เคลื่อนที่ลงล่างนะครับแล้วก็ไปทางซ้ายนะครับก็จะเริ่มแรงเงานะครับตาราง ช่องที่3แล้วก็ช่องที่2นะครับ แถวที่2นะครับก็จะได้ตามภาพดังนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนดูนะครับถ้าไม่ถูกต้อง หรือ ตรงไหนที่นักเรียนยังแรงเงา ไม่ตรงจุดนะครับก็ให้ปรับแก้ให้เรียบร้อยนะครับ มาดูโจทย์ข้อที่4นะครับ ก็จุดเริ่มต้นคือรูปดาวนะครับ ทำการแรงเงานะครับแล้วก็เคลื่อนที่ลงล่างนะครับแล้วก็ เดินไปทางขวานะครับแล้วก็แรงเงา แล้วก็เดินไปทางขวา2ช่องนะครับแล้วก็แรงเงานะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็แรงเงาเคลื่อนที่ไปทางซ้าย2ช่องแล้วก็แรงเงานะครับ เดี๋ยวไปดูภาพที่ได้กันนะครับ มาดูภาพที่ได้นะครับ โจทย์ข้อที่ 4 นะครับ ก็เริ่มแรงเงาที่ รูปดาวนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปทางขวานะครับ แล้วก็เริ่มแรงเงานะครับ ตาราง ที่2นะครับ แถวที่2นะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปทางขวานะครับ2ครั้งนะครับ แล้วก็ แรงเงานะครับ ตาราง ช่องที่4แถวที่2นะครับ แล้วก็ เคลื่อนที่ไปด้านบนนะครับ แล้วก็แรงเงานะครับ ตาราง ช่องที่4แถวที่1นะครับ แล้วก็ เคลื่อนที่ไปทาง ซ้ายนะครับ2ครั้งนะครับ แล้วก็ แรงเงานะครับ ตาราง ช่องที่2นะครับ แถวที่1นะครับ ก็จะได้ตามภาพนะครับ นี้เรามาดูโจทย์ข้อสุดท้ายนะครับ ขั้นแรกก็คือเคลื่อนที่นะครับ ชุดคำสั่งมีทั้งหมด2ชุดคำสั่งก็คือเคลื่อนที่ไปทางขวานะครับ3ครั้งนะครับ แล้วก็แรงเงานะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ลงล่างนะครับ2ครั้ง แล้วก็แรงเงานะครับ เดี๋ยวไปดูภาพที่ได้กันนะครับ จากโจทย์ข้อที่5นะครับ ภาพที่ได้ก็ดังภาพเลยนะครับ ก็ ขั้นแรกเราก็เริ่ม ที่จุดเริ่มต้นนะครับ รูปดาวนะครับ แล้วก็ เคลื่อนที่ไปทาง ขวานะครับ3ครั้ง แล้วก็เริ่มระบายสีนะครับ ตารางนะครับ ช่องที่4แถวที่1นะครับ แล้วก็ เคลื่อนที่ลงล่างนะครับ2ครั้งนะครับ แล้วก็ แรงเงานะครับ แถว ช่องที่4แถวที่3นะครับ ก็จะได้ตามภาพนะครับ ข้อ5นี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ก็ จบลงไปกับ เฉลยแบบฝึกหัดนะครับ ทั้ง5ข้อนะครับ แบบฝึกหัดทั้ง5ข้อนะครับ ที่ครูติได้เฉลยในคลิปนี้นะครับ นักเรียนก็ลองไปตรวจสอบดูนะครับ ว่านักเรียนทำถูกต้อง กี่ข้อนะครับ ข้อไหนที่ไม่ถูกต้องนักเรียนก็ปรับแก้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้มวิชาวิทยาการคำนวณหรือวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ในไลน์กลุ่มห้องของนักเรียนเองนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายของเทอม1นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมีการปิดภาคเรียนนะครับของ นักเรียนชั้นป.6 นะครับ ก็ หวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนนะครับ เนื้อหาที่ครูตีสอนไป นะครับ ตั้งแต่ คลิปวิดีโอแรกนะครับ แล้วก็ตัวของซูมที่ เราได้มาพูดคุยกันนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ กลับไปทบทวนเนื้อหา ในตัวของเทอมที่ 1 ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้านักเรียน ไม่ทบทวนเนื้อหาเลยนะครับ พอนักเรียน มาเรียนในเทอมที่2เนี่ยมันก็จะ มีเนื้อหาที่ต่อยอดมานะครับ หรือมีเนื้อหาที่ ใกล้เคียงกับเทอมที่1นะครับ เพราะว่าเราจะต้องนำความรู้จากเทอมที่1นะครับมา ใช้นะครับ เพราะว่า เนื้อหาในเทอมที่1เนี่ยเป็นพื้นฐานในการเรียนในเทอมที่2นะครับ ถ้านักเรียนไม่มีความรู้ความเข้าใจในการ ใช้นะครับ การเขียนโปรแกรมหรือ การเขียนทิศทางนะครับ ในรูปแบบต่างๆที่ครูติสอนไปนะครับ นักเรียนจะ มาเขียนโปรแกรมกับหุ่นยนต์หรือ เกี่ยวกับโปรแกรมต่างๆเนี่ยก็จะไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าในเทอม2เนี่ย เราจะ เรียนนะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนในเนื้อหาจะมีค่อนข้างที่จะ ที่เราเรียนในเกี่ยวกับเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ จะเน้นการปฏิบัติในเทอมที่2นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์ของครูติด้วยนะครับ แล้วก็ หากนักเรียนนะครับ ยังทำใบงานของครูติไม่ครบ หรือตัวของแบบฝึกหัดไม่ครบนะครับ ก็ให้นักเรียน ตามนะครับทำส่งให้ครบนะครับ เพราะว่าแต่ละ แบบฝึกหัดหรือใบงานเนี่ย ครูติจะต้อง เอา คะแนนนะครับ จากใบงานแล้วก็แบบฝึกหัดมาให้นักเรียนด้วยนะครับ เพราะว่านักเรียนจะต้องมีตัวของแบบฝึกหัดและก็ตัวใบงานส่งครูติด้วยนะครับ แล้วก็คะแนนสอบนะครับ ซึ่งมีผลต่อเกรดในเทอมที่1ของนักเรียนด้วยนะครับ ก็ หาก นักเรียน มีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจก็ สอบถามครูติได้ในไลน์ส่วนตัวหรือโทรมาหาครูติก็ได้นะครับ ยินดีให้ คำแนะนำกับนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในเทอมที่2นะครับ สวัสดีครับ